สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan มื้อใหม่วันใหม่วันสดชื่นสดใส ก็คือเพื่อนๆมีแต่ความสุขค่ะ ความโชคดีเข้ามาหานำชีวิตเนาะจ้ะเนาะ อันผู้เลอเป็นไข้เป็นเตอก็หื้อเซาไวๆเด้อจ้ะเนาะ บ้า เบิ่งนกอันนำหลังเฮือนเอื้อยนี่เต็มปิ๊กเด้อค่ะ เบิ่งพากันย่างหาอาหาร มันเป็นอากาศแบบใดคะ อากาศเย็นเด้อค่ะข้างนอก อากาศอันหนาวเย็น แต่ว่ามันเป็นนั้น เมื่อกี้นี้ก็ฝนลงไปแล้วหน่อยหนึ่งค่ะ ก็เป็นอากาศชื้นๆอยู่ แต่ว่าถ้าออกข้างนอกก็ใส่เสื้อผ้าหนาๆอุ่นๆเนาะค่ะเนาะ แต่มื้อนี้นกหลายค่ะ บินกันไปว่อนๆเนอะ ไปเมื่อกี้นี้ก็เป็นกลุ่มอยู่ อ่ะ ก็บ่ว่ากัน มาค่ะ กินกาแฟนำเอื้อย Tutaphafan นะคะ หาเรื่องมาเม้าท์มอยกันจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เจ้าน่ะไปเฮ็ดงานอย่างอื่นเอื้อยก็ได้ไปเฮ็ดงานบ้านเอื้อย กาแฟหม้อเก่าค่ะ กาแฟหม้อเก่าถ้วยเก่าเนาะค่ะเนาะ คนพาดื่มก็คนเก่า คือเก่าค่ะ โอ้ย มีแฮงชื่นใจขนาดละ สงสัยนะพากันหาอาหาร แล้วทีนี้อันนำหญ้านำเตอมันมีขี้กระเดือนเนาะค่ะเนาะ ไส้เดือนมันเยอะ ก็บ่ติดอกค่ะ ฤดูใบไม้ร่วงอันเตอมันก็เปื่อยไป มันก็ทำให้มีอันจุลินทรีย์อันเตอเยอะขึ้นเนาะค่ะเนาะ ก็เห็นมันลงเป็นกลุ่มๆอยู่เด้อค่ะ เบิ่งดูพากันย่างอยู่นำหลัง ข้างบ้านก็เพิ่นเอาอันถั่วแห้งอะนะคะ มาแขวนไว้ ก็เลยนกก็มาหลาย แต่มันออกไปไกลอยู่ดอกค่ะ จากเฮือนเอื้อย แต่ทางหลังเฮือนเนี่ยมันมีกอไม้ใหญ่หลาย กอไม้ก็เป็นกอไม้อันหัวโล้นนั่นเด้อค่ะ <laughs> พอเบอร์เพิ่นเหี่ยไปว่างั้นเถอะปะ ร่วงไปตามกาลเวลาค่ะ ต้องเข้ามาหากล้องเลยค่ะเนาะ จนเพราะว่า เอ้ย ตุ๊กตาเจ้าเว้าเติบ ข้อยบ่ได้ยินเสียงเจ้า เอาเสียงขึ้นแด่ เพราะว่า <laughs> อันนี้เว้ามานี่ยังบ่ได้เช็คฮอดเสียงว่าเอาขึ้นแล้วบ่ ของหัวสิเลย คิดว่าเอาขึ้นแล้วค่ะ ก็บ่ไปปรับเพิ่นดอกค่ะ ถ้ามันบ่มีเสียงเอื้อยก็ลบถิ่มเนาะค่ะเนาะ แต่ถ้ามีเสียงเอื้อยก็ลงแบบนี้แหละค่ะ ลงแบบง่ายๆ สบายๆ พอดีว่าน่ะไปเอ็ดอัน เอาผ้าออกจากอันเครื่องซักผ้าน่ะไปเส่ออันเครื่องอบผ้าข้างเทิง ก็เลยอันมากินกาแฟนำกันก่อนค่ะ คำว่าไปเอ็ดพันยาวเนาะค่ะเนาะ ถ้าว่าอบผ้าแล้วผ้าพันแห้งพอรีดเอื้อยก็รีดไปเลยซี้ค่ะ ก็เลยกินกาแฟก่อน แล้วก็เอื้อยน่ะไปเอ็ดหั้นเอ็ดนี่เอื้อย งานบ้านเอื้อยนี่แหละค่ะ กระจุกกระจิกก็ตามธรรมชาติของเอื้อย ถ้าไปเฮ็ดอย่างอื่นแล้วมันบ่ได้ลงมาง่ายเนาะค่ะเนาะ ถ้าขึ้นไปแล้วก็เป็นหลายชั่วโมงเพียนะลงมาข้างล่าง ก็มีดูดฝุ่นดูดเตอเอยก็ว่ากันไปว่างั้นเถอะปะ จิบกาแฟแห้งนำกันจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ อากาศหนาวเย็นเด้อค่ะ ข้างนอกอากาศเย็น อ่ะ เริ่มมีลมเข้ามาแล้ว เริ่มมีลมเข้ามา พัดเข้ามาแล้ว เพื่อนๆ ก็แฮปปี้กับมื้อใหม่ว่างั้นเถอะปะ เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี้เนาะค่ะเนาะ ก็หลายอย่างว่างั้นเถอะปะ หลายอย่างหลายอาชีพเนาะค่ะเนาะ คนแต่ละคนก็ได้ ก็แล้วแต่ว่าบางมื้อก็มีความสุขเนาะค่ะเนาะ บางมื้อก็เฮ็ดอย่างอื่นก็วุ่นวายว่างั้นเถอะ ผู้เหลือทำงานก็จ้าวเข้าเนาะค่ะเนาะ ทำงานส่วนตัวของตัวเองก็แฮ่งนะจ้าวเข้า ทำงานนั้นที่เพิ่นบริษัทจ้างมาก็จ้าวเข้าคือกันค่ะ <laughs> ก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ แล้วแต่นะอยู่จุดเหลือ เฮาทำแล้วเฮาสบายใจ เป็นใช้ได้แม่นบ่คะ แล้วบ่ได้ให้เพิ่นมายากกับเฮานี่ เอ่ยว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดค่ะ ก็ดูแลตัวเองเนาะค่ะเนาะ กาแฟก็หมดถ้วยแล้วเด้อค่ะ เบิ่งเพื่อนบ้าน สงสัยย่างออกกำลังกาย หรือว่าไปเอาสุนัข เอาสัตว์เลี้ยงไปปล่อยทุกข์ หรือไปออกกำลังกายเนาะค่ะเนาะ หลังเฮือนเอ้ยนี่มันเป็นเดิ่นของทางรัฐบาลค่ะ เดิ่นกว้างเด้อค่ะ ปกติเด็กน้อยเพิ่นสิยินฟุตบอลยินเตอเพิ่น เดี๋ยวนี้ก็บ่มีเพิ่นยินแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าเด็กน้อยอยู่แถบนี้เพิ่นเป็นหนุ่มเป็นสาวไวเอาออกมาแล้ว มันก็เลยเปลี่ยนไปเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวนี้ก็มือถือแม่นบ่คะ เล่นมือถือ หรือไม่กิจกรรมจากเลิกโรงเรียนก็การกีฬาเนาะค่ะเนาะ ว่ากันไป ก็เปลี่ยนไปตามสเต็ปเนาะค่ะเนาะ ใหญ่ขึ้นก็เป็นอีกแบบหนึ่งแม่นบ่คะ ก็บ่ว่ากัน แต่ว่าอันหลังเฮือนเอ้ยนี่ถ้าย่างออกไปแล้วมันสิเป็นทางย่างของทางรัฐบาลค่ะ ปั่นจักรยานก็ได้ แล้วมันสิเป็นอันไปทางพุ้นเนาะค่ะ เป็นบรรยากาศงามเด้อค่ะ เอ้ยตุ๊กตานี่ถ้าว่าอันมื้อเหลืออันนั้นเนี่ยย่างดีคือกันค่ะ ย่างออกไปแล้วมันสิเป็นร้านอาหาร ก็ถ้าว่าเมื่อยก็แวะเข้าดื่มกาแฟเนาะค่ะเนาะ ถ้าว่าช่วงเหลือแฟนเอ้ยเพิ่นบ่ได้ออกข้างนอกก็พากันย่างดีอยู่ค่ะ เป็นชั่วโมงครึ่งพุ้นล่ะ เพียนน่ะวกกลับมาค่ะ แต่ว่ามันเป็นทางจักรยานทางคนเดินซี้ค่ะ มันก็เลย แล้วเพิ่นเอ็ดเพิ่นแต่งดูดี ดูสดชื่น มันก็เลยย่างสะดวก ก็คนก็ย่างดีอยู่แล้วทางนี้ ออกไปข้างหลังนี่ค่ะ แต่ว่าทางหน้าเฮือนเอ้ยนี่ก็ เพียบคือกันค่ะ ก็บ่ว่าเนาะค่ะเนาะ มันเป็นประเทศน้อย เพราะรัฐบาลเพิ่นก็ดูแลอย่างดี ว่าการแต่งเติม การหั้นการนี้ซี้ค่ะ มันก็เลยดูสะอาดตา เอื้อยว่า อ่ะ ก็บ่ว่ากันเนาะ แฮ่งคุยให้ฟังเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะเนาะ ตามประสาที่ว่าคลิปกินกาแฟแบบเอื้อย Tutaphafan เอื้อย Tutaphafan ก็มีแต่คำว่าขอบคุณเพื่อนๆทุกบ้านทุกคนนะคะเด้อ ที่เข้ามาเบิ่ง บ่เข้ามาเบิ่งก็บ่ว่ากันค่ะ ก็ตามใจคนดูเนาะค่ะเนาะ ตามใจคนดู ตามใจคนทำเนาะค่ะเนาะ ทำเตอแล้วที่เฮาสบายใจหั้นก็ทำค่ะ บ่ต้องไปหลอ ถ้าทำแล้วเฮาไปเฮอคนอื่นเดือดร้อน แล้วบ่สบายใจก็บ่ทำ เอื้อยว่ามันบ่เหมาะเนาะค่ะเนาะ ทำแล้วสบายๆ เฮาเอนจอย เฮาแฮปปี้เนาะค่ะเนาะ ทำแล้วเฉิดฉายไสไลแม่นบ่คะ แม่นเว้าถืกอยู่ว่า เฉิดฉายไสไล บ่ถืกเด้อค่ะนี่ <laughs> ทำแล้วเฮาม่วนๆค่ะ เว้าซะนี่บ่ค่ะ ทำแล้วเฮาม่วนๆ เฮาสบายใจนี่ ทำไปเลยค่ะ เนาะค่ะเนาะ อันผลลัพธ์มาแฮ่งตามมาทีหลังเนาะค่ะ ถ้าเฮาบ่ต้องไปหวังผลลัพธ์ตัวเลยเยอะแยะ ทำแล้วก็เฮามีความสุข เอื้อยว่าหั่นเนอะ ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบดีที่สุดเนาะค่ะเนาะ เอื้อยก็เว้าไปเต็กเด้อ อีนายนี่ลาวเว้าหลายแท้นี่นะ <laughs> ลางคนมาว่า เอื้อยตุ๊กตาเจ้าเว้าหลายแท้ เพราะว่า <laughs> เอื้อยก็เว้าม่วนๆตามสไตล์เอื้อยค่ะ พากินกาแฟหมดถ้วยแล้วก็มีแต่คำว่าขอบคุณเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกบ้านทุกคน แล้วก็มีความสุขเนาะค่ะเด้อ กับมื้อใหม่วันใหม่ แล้วก็พ้อกันคลิปต่อไปจ้า สวัสดีค่ะ